สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านร้านสะพานบุญริมถนนรามอินทราก่อนเลี้ยวเข้าซอย 109 วันนี้มาทำคลิปวิดีโอแนะนำสินค้าธงค่ะธงนี้ชื่อว่าธงตารางหรือธงหมากรุกนะคะ มี 3 ขนาดค่ะ คือเบอร์ 4 เบอร์ 6 และเบอร์ 8 ค่ะ มี 3 สีนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็คือมีขาวดำขาวส้ม และก็ขาวแดงค่ะ และถ้ามีอะไรใหม่ๆ ก็จะอัปเดตกันที่หน้า Facebook และก็หน้าเว็บไซต์ร้านนะคะ เว็บไซต์ร้านตามนี้นะคะ www.saphanboon109.com ค่ะ มาดูรายละเอียดสินค้ากันนะคะ สินค้าธง 3 ขนาดตามนี้นะคะ ก็คือเบอร์ 4 คือ 40 คูณ 60 เซนติเมตรค่ะ เบอร์ 6 คือ 60 คูณ 90 เซนติเมตร และเบอร์ 8 คือเบอร์ 80 คูณ 120 เซนติเมตรค่ะ ซึ่งด้านกว้างกับด้านยาวก็จะสมดุลกันนะคะ มาดูสินค้าเบอร์ 4 นะคะ เบอร์ 4 ก็จะเหมาะกับเสาต้นเล็กค่ะ ส่วนเสาต้นใหญ่นะคะ ก็จะมีเมตรครึ่งกับ 2 เมตรค่ะ ซึ่งจะเหมาะกับธงเบอร์ 6 และเบอร์ 8 นะคะ ถ่ายเทียบให้ดูตามรูปนี้เลยนะคะ ขนาดเสาเมตรครึ่งจะเท่าๆพอๆกับตัวคนค่ะ ส่วนขนาดเสา 2 เมตร ก็จะสูงกว่าตัวคนเล็กน้อยนะคะ ตามนี้ค่ะ มาดูในส่วนของสีธงกันบ้างนะคะ สีของธงอาจจะมีเข้มมีอ่อนแตกต่างกันบ้างในแต่ละรอบที่โรงงานเขาผลิตนะคะ ซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ก็จะเห็นเนื้อผ้าตามนี้นะคะ ทุกอันจะเหมือนกันนะคะ จะมีหูเกี่ยวสำหรับผูกที่เสานะคะ จะไม่ใช่แบบมีช่องว่างแล้วเสียบเสาธงเข้าไปนะคะ รายละเอียดสินค้าสีแดง สีส้ม สีดำค่ะ ตามนี้เลย สำหรับธงตราหมากรุกก็ใช้ในโอกาสต่างๆนะคะ บางคนก็เรียกว่าธงรถแข่งค่ะ บางคนก็ใช้ในเรื่องของการคมนาคมต่างๆนะคะ เสาธงที่เหมาะกันก็จะตามนี้นะคะ มีที่เกี่ยวแบบนี้เลยค่ะ สินค้านี้สามารถส่งพัสดุได้นะคะ หรือว่าสั่งกันล่วงหน้าแล้วก็เรียก Grab มารับที่หน้าร้านได้นะคะ ร้านเปิดจันทร์ถึงเสาร์ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ ทางร้านเราจะรับออเดอร์ที่ LINE นะคะ LINE แอดร้านตามนี้นะคะ A แอดค่ะ @saphanboon109 ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอจากร้านสะพานบุญนะคะ คลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆน่าสนใจเดี๋ยวเก็บรูปสวยๆเก็บวิดีโอมาฝากนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ